สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับผมในช่อง YouTube นะครับผม Channel ช่องเซลโยรถมือสองคัดคุณภาพเกรด A นะครับ ก่อนที่เราจะไปชมรถนะครับ วันนี้เราอยู่ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ อ่ารบกวนลูกค้านะครับ กดติดตามให้เซลโย กดถูกใจให้เซลโยด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอรถ SUV นะครับ เป็น Fortuner นะครับ TOYOTA FORTUNER นะครับ สองจุดสี่ นะครับ ตัวนี้นะครับผม สองจุดสี่ V ปีสิบหก นะครับผม สีเทานะครับ นี่สวยเลย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ว่าล้ำน่าใช้ขนาดไหน นี่ ไฟหน้านะครับ สวยๆ ใสๆเลยนะครับผมโปรเจคเตอร์นะครับ สวยล้ำเลยนะครับผมคันนี้ เดิมๆเลยนะครับผมเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยนะครับ คิ้วสีดำนะครับ ตัดตัวรถนะครับแม็กอลลอยนะครับ จากศูนย์โตโยต้าเลยนะครับ ตัวนี้นะครับแม็กเดิมนะครับ นี่ครับผม ไฟหูช้างนะครับ ตัวนี้ เออลงมาก็จะเป็นบันไดนะครับผมสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ ก็จะเป็นสไตล์เดิมๆเลยนะครับของ Fortuner นะครับผม ด้านบนก็จะเป็นนี่เลยครับครีบฉลามนะครับเสาอากาศครีบฉลาม ด้านหลังก็ไฟสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ได้ชุดแต่งได้สเกิร์ตนะครับผมวันนี้ ปฏิพัทธ์ออโต้เรานะครับ อ่าจัดหานะครับ แต่รถเดิมๆรถสวยๆนะครับผม มาให้ลูกค้าได้เลือกนะให้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ น่าใช้ขนาดไหน เบาะโทนสีน้ำตาลครับ นี่ สวยเลย แอร์หลังนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับผมด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม push start ตัวนี้นะครับ มือจับลายไม้นะครับ ตัวนี้พวงมาลัยลายไม้ อ่ารถคันนี้สภาพถือว่าสวยงามมากนะครับ เซลโยแนะนำเลยนะครับ ท่านใดที่หาใช้อยู่นะครับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ V ปี สิบหก ออโต้นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เราขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดสนใจเข้ามาชมกันได้เลยนะครับผม คลิปนี้เป็นคันนี้ คลิปหน้าเป็นคันไหนเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ